แสนสงสารมารดา เสียยิ่ง นัก เมื่อจะคลอดลูกรัก น่าสงสาร น้ำตาแม่หลั่งไหลล่อ ทรมาน เจ็บบันดาลหัวอกแม่เจ็บสวง นาย เจ็บหน่วง ทวงเหนียวเสียวท้อง น้อย หน้าก็มอยเหงือกก็โสมทั้งหน้า หลัง โอ้ลูกน้อยทรมาน ใจแม่แทบจะพัง เจ็บเสียจางลูกน้อย จะคลอดเนอ มา เอิงเออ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  เออ ครั้นว่าได้เวลา มหาฤกษ์ลมบนเบิกเมฆบางสว่างสวัย จันทร์กระจ่างกลางห้าวดาวอำไพ เทพไทยดลด้วยช่วยป้องกัน บันดาลดลระดมให้ หัวใจชื่นเย็นละลื่นกลัมมัชวาดก็พาดพัน ดังฉุดช้างออกจากป่าพนาวันเอ่ย เจ้ากุมารน้อยก็จึงได้คล ด เจ้ากุมารน้อยก็จึงได้
ยังไงล่ะเนี่ย
กลัวว่าพ่อครูปีพาทจะเล่นครูสูงอะเต้
ทำไมเหรอ
เอทำยังไงจะทำคลอดถ้าครูปีพาทเขาไม่รัวให้เนี่ยฉันคลอดไม่ได้หรอกนะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ย
ทำไงอะ แม่
จ้า
ขอตังค์ไหว้ครูปีพาทสักคนละ100ได้ไหมเล่า เอ้ย สงสัยจะแย่วันนี้เนี่ย
ลูกจะขาท้องพี่เอ้ยปวดท้องแย่
ฮะ เขาต่อรองบอกคนละ20ได้ไหม
ๆโอ้โห
งั้นขอต่อเพิ่มเนี่ย กี่คนนะเนี่ย2 4 6 7 7 7 คน160ได้ไหม
นี่หนูก็ต่อสุดใจแล้วนะ
จากคนละ100อ่ะ
<laughs> เออให้จริงๆด้วย160อ่ะ
พอครูปิพาทไม่มีแรงตีแล้วจะลัวให้ก็จะไม่รอดแล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่คิงนั่งไหลห่อแล้ว
ฮะ อะไรนะ
จ้า
ใจเย็นๆได้เรียกแป๊บหนึ่ง ฮะ
นานไหมอ่ะ
พี่เติ้ลตามไปเอาให้หน่อยสิ เอ้า เอ๊ะถ้าหากว่าเขามาทีหลังเราคลอดไปแล้วเขาจะให้เราอยู่ไหมเนี่ย สัญญาแล้วนะถ้าไม่ให้แล้วจะกลับมาคลอดใหม่
เราต้องทำสัญญาขึ้นมาไหม
เจ้ากุมารน้อยก็จึงในคลอด ออกมา แสนจะทุกข์แสนจะทนแสนจะทรมาน เกิดมาเป็นมนุษย์และสวยสุดโสภีพนักน้อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอา เป่าเค้กก็ยัง
พี่นะ มีเค้กให้เป่าไหม
ว่าส่งสำเนียงเสียงใสๆ
เออ
เอ๊ะแล้วว่าทำไม ลูกชายไม่ร้อง จิตใจพ่อก็โมลใจ พ่อมอง ลูกชายพ่อร้องออกไม่ได้ ทำอย่างไรแล้วหนอ หมอบอกไม่รู้บอกแม่ชมตรู ทำอย่างไร นาคเอ๋ยไม่ร้อง เจ็บใจ จะทำอย่างไร ก็กันให้ได้ จริงๆแล้วไม่ยาก ไอ้เรื่องการเจ็บท้องปวดท้องแล้วเด็กคลอดออกมาไม่ร้องเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จริงๆมันมีกฎอยู่อย่างเดียว
ทำยังไงแล้วพี่ จ้า
พี่จะบอกให้ฟัง
จ้า ทำยังไงล่ะจ๊ะเนี่ย
จะให้เด็กร้องและมันไม่ยาก จะให้เด็กร้องไปเลย160 บาทไปเลย จะให้เด็กร้องโถมันไม่ยาก
จำได้นะ ทำยังไง
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์คิวก่อนเอาคิวแรกให้จบก่อน
โอ้ยนับใหญ่เลย160อะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว จะเดินไปดีๆจะให้มาย่องเดินไปจ้าเอาขอมาย่องหน่อยเร็ว
ต้องลำไปด้วยนะ
ไปแล้ว ใส่พานเลยใส่พานเลยนะคุณเอ้ย เอาละถึงทีเดียว เอามาต่อกันต่อ
ทำยังไงให้ลูกร้อง
ถ้าจะให้เด็กร้องหมอบอกไม่ยาก จะให้เด็กร้องหมอบอกไม่ยาก
ทำยังไง
เดี๋ยวหาก่อน
อุ้ยเร็วๆค่ะเธอ
ยายหลงอยู่ไหนจ๊ะ ยายหลงจ้ายายหลงจ้า จะให้นาคร้องมันไม่ยาก ขอใบ ร้อยยายหลงไปตบปากหมอปีสักใบ ขอใบร้อยใบเดียวไปให้พ่อหมอปีหน่อยเร็วทำไมงั้นนะร้องไม่ออกบอกไม่ถูกแน่วันนี้เนี่ย
ต้องเอาใบร้อยไปตบปากหมอปีเขาด้วยใช่